คนที่ยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะ ยังถูกปิดเสียงจากเสียงเพลงลิขสิทธิ์ แล้ว คนที่ได้เครื่องมือมาแล้วอ่ะ มันจะไม่โดนปิดเสียงไปได้ยังไง ดังนั้นนะคะ บอกเลยว่าเสียงเรานะคะที่เป็นเสียงต้นฉบับนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาทำงานในระบบแล้ว เราจึงควรมีเสียงที่เป็นต้นฉบับ นั่นก็คือเต้นเต้นเต้นเสียงของตัวเราเองนั่นเองนะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าช่องของเรา AI เขาชอบให้เราทำแบบไหน สังเกตได้นะคะ ถ้า AI เขาชอบให้เราลงเพลงหรือไม่ลงเพลง ลองดูยอดวิว ลองดูการนำส่งตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจช่องของตัวเองมากขึ้น อันนี้โฟกัสช่องตัวเอง ลองสังเกตช่องตัวเอง ตามที่ใครๆหลายๆคนเขาบอกนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องการนำส่งใน แต่ละอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เราต้องสังเกตดูนะคะว่าในช่องของเราเนี่ย AI เขาอยากให้เราทำอะไร อยากให้นำเสนออะไร แบบนั้นล่ะค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากให้เรานำส่งนั่นเอง ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย